เพราะฉันไล่แกออก
อะไรนะคะ
ออกไปจากบริษัทผมซะ
ก้อย
คุณปั่นครับ ผมได้ข่าวมาว่าบริษัทของคุณปั่นกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่แล้วครับ
อ๋อใช่ครับที่ผมเข้ามาคุยกับคุณปอนวันนี้ก็เพราะว่าจะมาปรึกษาเรื่องนี้ด้วยล่ะครับ
ปรึกษาผมเรื่องอะไรเหรอครับ
พอดีว่าผมอยากจะขอยืมตัวบุคลากรของคุณปอนไปร่วมทำโปรเจกต์ของผมหน่อยนะครับแอบได้ยินมาว่าบุคลากรคนนี้ค่อนข้างเก่ง แถมยังมีแนวคิดและไอเดียที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครอีกด้วย ผมดูผลงานของเขาแล้วเนี่ยผมประทับใจมากเลยนะครับ แต่ไม่ทราบว่าคุณปอนจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ แต่ผมก็ต้องแล้วแต่เขานะครับว่าเขาจะตัดสินใจยังไง คุณปั่นลองไปดีลกับเขาดูนะครับ ถ้าเขาว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้น
คุณปอนนี่มีน้ำใจกับผมมากเลยนะครับผมไม่รู้จะตอบแทนคุณปอนยังไงเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ถือว่าให้พนักงานของผมได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วย แบบนี้ก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย
จริงด้วยครับคุณปอนนี่โชคดีมากๆเลยนะครับที่มีบุคลากรเก่งๆแบบนี้อยู่ในบริษัทของตัวเองอะ
สักครู่นะครับ
ครับ
ครับ เข้ามาได้เลยครับ
เอ่อ จริงหรือเปล่าครับที่บุคลากรคนนี้เนี่ยเขาทำกำไรให้กับบริษัทของคุณปอนเป็นสิบยี่สิบล้านอ่ะ
นี่ คุณปั่นทราบได้ไงครับเนี่ย
จะไม่ทราบได้ยังไงล่ะครับเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้ใครๆเขาก็พูดกันครับคุณปอนนี่แอบมีเคล็ดลับอะไรปิดบังไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
เคล็ดลงเคล็ดลับอะไรล่ะครับ เป็นฝีมือของน้องเขาทั้งนั้นแหละ ผมก็แค่เอาไอเดียของน้องเขามาปรับใช้นิดเดียวเอง
อืมปอนนี่เก่งมากๆเลยนะครับผมเนี่ยนับถือเลย
เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะบอส นี่เอกสารค่ะ
ก้อย
คุณปั่น
นี่ พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอครับ
บอส
นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปแกไม่ต้องมาเหยียบบริษัทนี้อีก เพราะฉันไล่แกออก
อะไรนะคะ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าคะบอส
นี่แกยังกล้าถามอีกเหรอฮะคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอว่าแกแอบอู้ในเวลางานอะ
แต่งานที่ฉันรับผิดชอบ ฉันก็ทำเสร็จหมดแล้วนะคะ
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วแล้วทำไมไปหางานอื่นทำต่อล่ะไม่ใช่มานั่งว่างอยู่แบบนี้นี่นี่ฉันจ้างแกมาทำงานนะไม่ได้จ้างแกมานั่งอยู่เฉยๆอะ
แต่ว่าบอสคะ ฉันไม่เคยทำงานบกพร่องเลยนะคะ แล้วอีกอย่าง ทุกงานฉันก็ส่งตามเวลาตลอดค่ะ
เงียบเลย เถียงคำไม่ตกฟากอย่างแกเนี่ยนะขืนอยู่บริษัทต่อไปก็เป็นตัวถ่วงเปล่าๆอ่ะไม่มีใครเขาอยากรับแกเข้าทำงานหรอกนะ แล้วก็รีบไสหัวไปด้วย
บอสคะเดี๋ยวก่อนสิคะ
นี่แกมันอยู่นี่ได้ยังไง
เขาเป็นพนักงานของผมครับ คุณปั่นมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
พอออกจากบริษัทของฉันก็มาเกาะบริษัทคุณปอนต่อเลยเหรอ คุณปอนครับในฐานะที่เรารู้จักกันผมแนะนำอะไรอย่างนะครับ ถ้าคุณปอนไม่อยากให้บริษัทของคุณปอนขาดทุนแนะนำว่าให้ไล่พนักงานคนนี้ออก เพราะถึงอยู่ต่อไปก็เป็นตัวถ่วงบริษัทคุณปอนเปล่าๆอ่ะ เหมือนปรสิตดูดเลือดดูดเนื้อไร้ประโยชน์
ไร้ประโยชน์เหรอครับ เขาทำกำไรให้ผมเป็นสิบสิบล้าน คุณยังบอกว่าเขาไร้ประโยชน์เหรอ
อย่าบอกนะครับว่า
ใช่ครับ เขาเป็นบุคลากร คนที่คุณอยากได้ไปร่วมงานไง
เป็นไปได้ยังไงอะทำไมตอนทำงานอยู่กับฉัน แล้วแกไม่เป็นแบบนี้วะ
ก็คุณปั่นไม่เคยรับฟังฉันเลยนี่คะ เวลาฉันเสนออะไรไป คุณปั่นก็เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แล้วแบบนี้พนักงานจะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองได้ยังไงล่ะคะ
คุณก้อยครับ เอกสารที่คุณเอามาคงไม่ต้องใช้แล้วล่ะ คุณปั่น ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ หัวหน้าที่ดีอ่ะ ไม่ใช่แค่สั่งลูกน้องไปอย่างเดียว ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ให้อิสระในการทำงาน แล้วก็ต้องเชื่อใจพวกเขา เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้พนักงานได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
เออคุณปอนครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
คุณก้อย คุณไปทำงานต่อเถอะ ส่วนคุณ คุณปั่น ออกไปจากบริษัทผมซะ หรือถ้าจำทางกลับไม่ได้ ให้ผมเรียกรปภไหมครับ
แล้วคุณปอนครับแล้วอย่างนี้ใครจะทำงานร่วมกับผมล่ะครับ
เชิญ
ขอตัวนะคะบอส
ฮัลโหล เรียกอีกบริษัทเข้ามาพบผมเลย